สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับในประเด็นข่าวแว่วงทางด้านการทหาร ข่าวนี้ก็จะเกิดขึ้น ในแถบของจีนครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าการซ้อมรบทางทหารของจีนนะครับจีนเนี่ยมองอเมริกาว่า ไม่ได้เป็นมิตรนะครับ ทุกวันนี้ครับ จีนมองอเมริกาว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของจีน มันก็เป็นผลพวงตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมานี้นะครับพื้นที่ในทะเลจีนใต้ สหรัฐอเมริกานั้นก็จะมีการส่งเครื่องบินเข้ามา ส่งเรือพิฆาตเข้ามานะครับแล้วก็ตะล่อมตะล่อมมาในเขตของทะเลจีนใต้หรือแม้แต่ที่มันหนักสุดนะฮะก็มีการแล่นเข้าไปยังบริเวณช่องแคบไต้หวันก็ถือว่าใกล้หน้าบ้านจีนอย่างมากที่สุดนะครับ จีนเองนั้นก็มองตนเองว่าเป็นมหาอำนาจเหมือนกัน ในขณะที่อเมริกาก็มองตนเองว่าเป็นมหาอำนาจเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่ มหาอำนาจอีกซีกโลกหนึ่ง มีการส่งอาวุธนะครับไปเยือนถึงหน้าบ้านเนี่ย เขาก็มองว่านั่นคือการหมิ่นศักดิ์ศรีก็เหมือนกันนะครับหากว่าจีนนั้นจะมีการนำเรือพิฆาตไท055เนี่ยนะครับเป็นเรือพิฆาตที่มันดีที่สุดของจีนแหละครับ ไปแล่นตะล่อมตะล่อมแถวนิวยอร์กอเมริกาก็คงจะแสดงความไม่พอใจเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นครับใจเขาใจเรา อเมริกานำเรือพิฆาตอาเลเบิร์กไปตะล่อมตะล่อมบริเวณแผ่นดินใหญ่จีนก็คงแสดงความไม่พอใจ มันก็เลยทำให้จีนณขณะนี้ครับก็เลยต้องมองสหรัฐอเมริกาว่า เป็นศัตรูตัวฉกาจเบอร์หนึ่งของพวกเขา และสิ่งที่จีนต้องการก็คือว่าหากว่ามันเกิดสงครามขึ้นมาครับพวกเขาเนี่ยจะต้องไปทำลายเรือรบของสหรัฐหรือแม้แต่ เครื่องบินรบของสหรัฐนะครับที่มันมีโอกาสเข้ามาป้วนเปี้ยน ใกล้กับแผ่นดินจีน จีนนั้นจึงได้มีการ ทำทุกวิถีทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำรูปแบบการจำลองโมเดลสถานการณ์ขึ้นมา จีนนี้ถือว่าเป็นเจ้าของการก๊อปปี้ครับการเลียนแบบเพราะฉะนั้นการที่จีนนั้นจะมีการเข้ามาจำลองอาวุธของสหรัฐนั้นซึ่งมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกอะไร จีนต้องการที่จะจำลองอาวุธของสหรัฐให้ใกล้เคียงกับขนาดจริงเขาทำกันถึงขนาดนั้นเลยฮะเพื่อต้องการจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างและรูปแบบการจำลองอาวุธที่มาจากสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการมาสร้างทักษะให้แก่กำลังพลของพวกเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเพิ่งปรากฏเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ มันได้มีการปรากฏเห็นถึง เรือพิฆาตชั้นอาเรเบิร์กที่มองว่า โดนจีนยึดไป แต่ในความเป็นจริงก็คือว่าจีนนั้นได้มีการสร้างเรือพิฆาตจำลองขึ้นมาลำหนึ่งที่มีขนาดเท่ากับเรือพิฆาตชั้นอาร์เลเบิร์กแต่ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าเราจะสังเกตกันให้ดีแล้วฮะ เรือพิฆาตชั้นอาร์เลเบิร์ก มันมีการติดธงชาติจีนนะครับบริเวณสะพานเดินเรือเป็นสีแดงโล่เลยฮะใครต่อใครเนี่ยก็สามารถรู้ได้ว่าน่าจะเป็นเรือรบของจีนแต่ถ้าหากว่านำภาพตรงนี้นะครับไปแปะ ยังเว็บไซต์ต่างๆอาจจะวิเคราะห์ได้ว่าจีนน่าจะมีการบุกยึดเรือรบของอเมริกาได้หนึ่งลำนะครับ การที่จีนนั้นนำภาพแบบนี้นะครับมาโชว์เนี่ยก็ต้องการแสดงให้เห็นว่าจีนมองอเมริกาว่าเป็นศัตรูเบอร์หนึ่ง พวกเขาจึงได้มีการสร้างแบบจำลอง ในสภาวะที่เรียกว่าเหมือนจริงนะครับ1 ต่อ 1ท่านผู้ชมก็ดูกันให้ดีนะฮะเรือพิฆาตของจีน เรือพิฆาตของสหรัฐ ก็มีรูปแบบที่ใกล้เคียงกับของจริงมากนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกัน เรือพิฆาตของสหรัฐก็จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับเรือพิฆาตชั้นอาซาฮีของญี่ปุ่น เรียกว่าการซ้อมรบแบบนี้นะครับเหมือนยิงกระสุนนัดเดียวครับได้นกถึง2ตัว ตัวแรกก็จะเป็นในฝั่งของสหรัฐตัวที่2ก็จะเป็นในฝั่งของจีน จีนเนี่ยจึงต้องมีการสร้างรูปแบบจำลองที่เหมือนจริงนะครับเพราะว่าเขาต้องการจำลองสถานการณ์การสู้รบที่เหมือนจริงเช่นเดียวกัน เหมือนกับเมื่อไม่นานมานี้นะครับมันก็มีการปรากฏภาพเครื่องบินแบบ J31 ก็นำมาจอดบนดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินในสภาพที่เหมือนจริง จนใครต่อใครเขาก็บอกว่าจีนนั้นน่าจะมีการสร้างเครื่องบินแบบนี้นะครับเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็มีการนำมาลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินแต่ว่าการที่จีนทำแบบนี้นะครับก็เหมือนประหนึ่งว่ามันมีความสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับการฝึกอบรมบุคลากรของพวกเขา เหมือนกับภาพหนึ่งครับที่มันปรากฏขึ้นในช่วงปีที่แล้วนะครับที่มันมีเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมที่มาจากชาติตะวันตกนะครับก็มีการเข้าไป capture ภาพหนึ่ง ที่มันเกิดขึ้นกลางทะเลทรายในฝั่งจีน ภาพถ่ายตรงนี้นะครับมันมีการพบว่า มันมีรูปแบบจำลองของดาดฟ้าเรือ พิฆาตชั้นอาร์เลเบิร์กนะครับประมาณ2ลำในสภาพที่มีขนาดจริงนะครับคือจีนเนี่ยอาจจะมีการจำลองเข้ามาโจมตีดาดฟ้าเรือตรงนี้ก็เป็นไปได้ พวกเขาก็เลยต้องมีการสร้าง รูปแบบจำลองแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็เหตุการณ์ล่าสุดก็คือว่าขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรุ่นแพทริออต ก็น่าจะเป็นแพ็ก3ก็มีการปรากฏตัวบนท้องถนนของจีนจนกระทั่งเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆอย่างมากมายว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยครับสงครามที่มันเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้น ยูเครนมีการแฮปเอาระบบแพ็ก3นะครับมาขายให้แก่จีนนะฮะ มันก็เลยมีการเข้ามาปรากฏภาพรถบรรทุกคันหนึ่งนะฮะ ที่มันมีการบรรทุกแท่นยิงแบบแพ็ก3บนท้องถนนของจีน จนกระทั่งล่าสุดนะครับนักวิเคราะห์เนี่ยก็เลยมีการวิเคราะห์ว่า Patriot PAC 2ตรงนี้นะครับมันเป็นของปลอมครับที่จีนมีการผลิตขึ้นมาเอง ในลักษณะที่เรียกว่าเหมือนจริง นักวิเคราะห์เนี่ยนะครับเขาก็เลยมีการไปประเมินว่า มันก็ยังไม่ตรงซะทีเดียวนะครับก็ยกตัวอย่างว่าพวกดอกยางเนี่ยก็ไม่เหมือนครับไฟท้ายก็ดูแล้วว่าไม่ตรงกับ Patriot ของจริงที่อเมริกาผลิตขึ้นมาเองครับ